ไปขายที่ไหนเลยเนี่ย
ขโมยรถ เฮ้ย
เฮ้ยดีไง ไปขึ้นมาเลย
อ่ะ
ก็คือเก็บแล้วโพลโพลเสร็จแล้วมาไว้หลังรถฉันแค่นั้นแหละ
โอเค
โอเค
ไป ไปรถคันเดียวนะคันนี้นะ
ใช่
ไปเลย แกรู้จุดเลย
จะพาไปเก็บ ฉันรู้สิ
แกหามาเหรอหรือไง หรือคนในแก๊งหาจุดเก็บกัญชานะ
คนในแก๊งช่วยกันหาเนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่ถามคนอื่นเอาด้วยมันไม่ยาก เขาบอกว่าอยู่ริมน้ำ
อืม
ฉันไปขู่พวกมันเพื่อเอาจุดนะนะ
เลยได้จุดมาเลยใช่ไหม แล้วจุด process พวกอะไรล่ะ
ถูกต้อง จุด process ก็รู้ เดี๋ยวฉันพาไป
โอเค
นายไว้ใจได้อยู่แล้วแต่อย่าไปบอกใครเลย
ได้เลย
นอกจากคนในสมาชิกของเรา
เออ ได้เลย
ตำรวจลงจุดกัญชา
ได้เหรอ โอ้โห
ออกมาแล้ว
ตามเราด้วยเหรอเนี่ย แอบไว้แอบไว้ จุดนี้ก็ได้ได้นะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วฉันซุ่มปองอยู่แถวๆข้างบนเขาแหละ
ดูเหลี่ยมมานะ
โทรศัพท์มันไม่มีกล้องเหรอเนี่ย เว้ยเอ้ยรุ่นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยดีไง ดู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 ก่อน จุดคาจุดเลยนะโอ้โห
ใช่ครับจุดเลยวะ
อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าอะไรไม่ในเมืองไม่มีใครเลย อ่ะโดนจับอีกแล้ว
ใช่โดนจับอีกแล้ว มีคนโดนจับอีกแล้วในจุดกัญชา
ตำรวจสองคัน
ใช่ซ้ายมือด้วยเห็นไหม
เขาน่าจะจมน้ำตายนะ ตรงสะพานนะ เห็นรถหมอด้วย
ใครวะ จริงปะเนี่ย
ใช่ดิเห็นรถหมอไหมคันสีแดง เขาน่าจะหาศพไม่เจอหรือยังไงนะ
เองจะเข้าไปเก็บไหม
เอาดิเรามาถึงนี้แล้ว
เองจะเข้าไปเก็บไหมแล้ว ทีละคนน่ะหมายถึงว่าสเกลอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย
แม่งเฮ้ยมึงไม่มีวอลนี่หว่า
ฉันว่านะไปเก็บทั้งคู่เลยแหละ ดีก็ดีด้วยกันเดี๋ยววะ
เนี่ยฉันรอตำรวจคันนี้ออกอยู่เนี่ย
รถมันพังหรือเปล่าเนี่ยฉันเห็นจอดนานแล้วนะ
ไม่เห็นรถคันไหนออกไปเลยอ่ะ นั่นไงกำลังออกไปแล้ว
เออเนี่ย เหลืออีกคันนะใต้สะพานนะ
ใช่เหลืออีกคันหนึ่ง
หายไปแล้ว
เหลือคันนึงนั่นน่ะเห็นไหม
คันนี้ไม่น่ามีคนแล้วนะฉันว่านะ ทางน่าจะโป่งแล้วนะ ฉันเอาไปเก็บเลยดีกว่านะ
ไปดูไหม
แกหนีเป็นอยู่นะหนีขึ้นเขา จอดลงมาดูคนนะเมื่อกี้ มันถอยเข้าจุดแล้วนะ มันดักซุ่มแน่เลยฉันว่านะ
ดูอยู่เนี่ย
ขับไปทางขวาแล้ว
นู่นนู่นขับวนกลับไปทางเดิมวนกลับไปทางเดิม
ขึ้นไปดูบน กลับแล้วไหม
เอ๊ยยังไงวะ
เฮ้ยมันรับมันจะกลับไม่กลับเนี่ยมันยังไงวะเนี่ย
อืม
เออฉันว่า
เออกลับแล้วเว้ย
กลับแล้วก็แล้วไปพวกเรา
ไป ตามเถอะตา
มันกลับแล้ว
มโอเคตำรวจออกหมดแล้วกัญชา ชัวร์
ไป ประมาณมีเวลาประมาณห้านาทีนะ
โอเค ไปพวก ไปสิเร็วๆอาเจียน
เออแกลงมาด้วยกันเหรอเนี่ย
ก็ลงสิจะได้เอารถไปจอด
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ทางขวาดีนะ
เอาเลย
โอ้โหตำรวจออกปุ๊บแม่ง ไอ้พวกโจรแม่งพุ่งลงมาจากเขากันเต็มเลย
เฮ้ยลงมาเต็มเลยเว้ย <laughs> เออมันน่าจะดูอยู่
นายเห็นไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
แม่งพุ่งลงมาจากเขาเต็มเลยเหี้ย
เนี่ยมัน ยังมีคนวิ่งอยู่บนเขาอยู่เลยเนี่ย
เออใช่ นายนายเห็นใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น เราเก็บได้สักรอบเลย
พุ่งลงมาเต็มเลยเวรเลย ไปรีบเก็บแล้ว
แล้วพวกแกครบเรียกเนี่ย
ฉันครบแล้วพวก
เอาเลยรอฉันมาดู ห้าสิบอันอะนะ
ใช่ ได้เหลือเท่าไหร่อ่ะ
โอเคโอเคฉันครบแล้วไปไปไป
ไปพวก
ออกขวาเลย
ขับทางเดิมนี่แหละ
ใช่เหรอ
จริงๆไอ้ฉันอยากจะแจ้งความนะรู้ว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพวกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
กันเหรอพวก
อะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรนะ
อ๋อโอเคพวก
โอเคตกลงตกใจ
เกิดเสียงเขาแบบ
ตกใจพวกเรานะ
เฮ้ย เราควรจะส่งชีวิตให้ตำรวจไปแล้วเราก็อาจจะได้เก็บกลับมาเก็บอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ตำรวจเข้าไปแล้วไง
เป็นไปได้นะ ได้นะฉันว่านะ
ดีไหม เรียบร้อยฉันแจ้งไปแล้วมีคนเก็บใบ
โอเค
เห็นป่ะพวกเมื่อกี้กำลังจะมามัวกัญชา
ใช่เหรอ อยู่นี่เหรอ
ใช่ เอาฉันมาเร็ว
ตรงไหนนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง นู่นไงเพียบเลย
อดีตเหรอ
ใช่
จะไปแล้วจริงเหรอ มันอีกสักพักเลยอ่ะ มาโพใบก่อน
เป็นไงอะพวกขายดีมาก ช่วงนี้กัญชา
ยาก
อืม
ประชาชนชั้นสองไม่ค่อยมีนะ
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้น ระวังด้วยนะ ตอนนี้ตำรวจเข้าจุดกัญชา เรียบร้อยโชคดี
ฉันว่าจอดแวะขายเลยก็ได้นะ
อืมตอนนี้ไม่ค่อยมีคนขายพวก เอาไปเก็บก่อน
ก็นั่นแหละ ขายมันก็ได้นะถ้าขายสิบอันได้เลยเนี่ย เอาเงินเข้าเลยก็ได้นะ
อ่าโอเคโอเค นั้นไม่กลัวเลย
ฉันไม่กลัวนะฉันเชื่อใจแกนะ
คือตอนนี้เพื่อนทำงานแก๊งอยู่ฉันไม่อยากจะทิ้งเพื่อนอะงานอะไรอะ
อันนี้มันก็คืองานเนี่ยที่เราทำเนี่ย
มันคืองานผิดกฎหมายอะ
เข้าใจไง เราเอาเงินเลยก็ได้นะ
ไป
เราเป็นขายเลยก็ได้
ขายแม่งเลย
ระวังด้วยระวังด้วยโอ้ยขับรถอะไรของแกเนี่ย
อืมเกือบไปแล้ว
ขวามือขวามือ
โอ้ยเหี้ย
ดี
เจอสักทีเว้ยเลย วิ่งมันบอกให้วิ่ง
เอาเลยฉันเพิ่งขายเนี่ย
ไอ้เวน ตำรวจอยู่ซ้ายมือตำรวจอยู่ซ้ายมือ
ใช่เหรอ
มึงเห็นไหมน่ะหมอซ้ายมือมึงเห็นไหม
ตรงไหนนะ เอาไปดิไปดิแกไปดิโธ่ <laughs> เอออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจเล้ย
โอ โอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายมันน่าจะจับอยู่กับพวกหนึ่งอยู่นะ
เออ เออ
โอ้
เหี้ยกูตกใจเลย
<laughs> โอ้ตำรวจเยอะนะเมื่อกี้
เอ้ยรถคันเมื่อกี้สวยนะ
ขวาหน่อยขวาขวา เออ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
โอเค เหี้ยใจหายเลยเมื่อกี้ เห็นมึงกำลังยืนคุยอยู่
<laughs> โอ้โห
กูใจหายเลยให้มือ
เฮ้ยนี่ไงซ้าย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  ดีเลยดีเลย เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เอาเลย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 มันไล่อยู่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มึงไม่ขายละไอ้เวนไปขายสิ
ไปก่อนไหม เออไปขายก่อนก็ได้
<laughs>
โอ้ย
ไป ได้ไหม
ไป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 ได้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 ไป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 
มันได้กัน โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย ขายเลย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 มันไล่อยู่
มันขายไปแล้วเนี่ย
อาเจนขึ้นรถก่อน
ก็รถเลยเนี่ยสามคนแล้วเนี่ย
เออตำรวจมันปิดหวอตำรวจมันปิดหวอ
เฮ้ยปิดบอลมันไม่อยู่แถวๆนี้เนี่ย
มันมาปิดหวอใกล้ๆไงดิ
ใช่เหรอ
ใช่แสดงว่ามันไล่พลาดไปแล้วมั้งฉันว่า
ขายหมดขายหมดเลยเนี่ยสิบอันเนี่ย
อือฮึ ใช่
แล้วก็เอาเงินแดงไปฟอก
เอาไปฟอกแม่งเลย
แล้วก็เป็นเงินของเรา เฮ้ยรวยรวย
<laughs> อมอม เฮ้ยนี่ไงไปดิไปดิ
เฮ้ยขวามือขวามือเดี๋ยวเดี๋ยว
เหนียวเหนียวหอมหอม เหนียวเหนียวหอมหอมโว้
ถูกปฏิเสธวะเนี่ย ไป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 จุดอื่น ตรงไปเลยขวา
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 จอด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 
ค่อยๆเดี๋ยวเขาตกใจ เรามาแบบเป็นมิตร เขียวๆหอมๆโอ้ยวิ่ง
เอาวิ่งชิบหายแล้ว
อย่าลืมแดกข้าวแดกน้ำเด้อ
เออฉันกินมาพร้อมแล้ว
ไอ้
เฮ้ยจอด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 
มันบอกว่าโซคู
โอ้โหวิ่งว่ะโถ่เอ้ย
วิ่ง ใจเย็นคือผู้หญิงเรามาแบบเป็นมิตรวิ่ง
เอาวิ่งว่ะเนี่ย
ซ้าย โอ้อย่าไปชนเขาสิ
โอ้ย ขาอ่อนเลย เขาวิ่งไปแล้ว
ไปได้แล้ว นายต้องวิ่งเปล่า
โอ้จะขายไม่ได้เลย
ไปซ้ายมือไปซ้ายมือเลย
โอเค
What? <laughs> I would scoop some bitches in that ride. Whatever, shithead.
เสียงบอกใกล้ๆเลยดูๆเลยดูๆเลย ตำรวจมาแล้วเนี่ย
มันไล่อยู่มันไล่อยู่
กลับย้อนสอนย้อนสอนย้อนกลับย้อนกลับ
จังหวะนี้แหละขายหมดเลย ฉันหมดแล้วนายเหลือเท่าไหร่ส่งมาดิ
ฉันเหลือห้านะฉันส่งให้แกสอง
โอ้โหส่งมาสามเลย
โอเคได้เลย
ฉันน่าจะดวงดีกว่าได้ ต้องย้อนโซน ไม่แถวนี้ไม่มีคนเลยวะกูถามจริง คนมันหายากอะไรขนาดนี้วะ
วนดูแถวๆนี้ก่อนนะ
ขึ้นนี่เลยนะ
เออได้เลย
ขวามือ
เหี้ยตำรวจนะนั่น
ไอ้เหี้ยตำรวจ
โอ้โห โอ้ย เหี้ยตำรวจขวามืออะไรโถ่
ไอ้เหี้ยจะขายยาให้แล้ว
ลงไปที่เกมเลย เออยิงยาวยิงยาวเลย เงียบไปเลยสวัสดี
โคตรเงียบเลยวะเหี้ยขายยากเลยขนาดนี้วะ
วิ่งวนจนเปื่อยอ่ะ
อืม
แรกๆมันก็ขายยากเนี่ยเรารอไปเรารู้จุดแล้ว ไม่ได้ขายง่าย อีกสองสองสองจุดเลยนะ อืม นักธุรกิจสายบันเทิง
วิ่ง
เอาไอ้เหี้ยวิ่ง ขายแล้ว เอารถไปไหนวะเนี่ย <laughs> รถตุกชนไปไหนวะเนี่ย โอ้
Nice car.
ฉันหาวอให้เขาอยู่
โอเคได้แล้ว
ขอบคุณมากนะโอ้
ไปไปไปเฮ้ยตำรวจมา
ตำรวจมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
อวยพรฉันหน่อย
ขอให้ร่ำขอให้รวย
อวยพรฉันหน่อย
<laughs> ขอให้ร่ำขอให้รวย แกโชว์สเต็ปการจู้ของแกดิ แล้วก็อยากเห็นด้วยกันละวะ
ได้เลย จิ้มไปร้านเพชรสิ มันเป็นเพชรอะรูปเพชรอะ
แต่วะเนี่ย
เอ้าให้ตายสิคุณทำไมยิงอย่างนี้ เขายิง taser เลยวะ
นั่นน่ะสิ ไอ้ตรงไหนอะ
เชี่ยยางกูแตกด้วย กูจัดให้กูจิ้มขึ้นคนรวยเลย
รวยเหรอ
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตำรวจเขายิง taser เลยเหรอเนี่ย ยังไม่ได้เหินไม่อะไรเลยอ่ะ
รวยตรงไหนวะเนี่ยรวยบนสุดเลยนะ
เออ มี
โอ้สะบัดเลย
ใช่ ทำไมเขาถึงยิง taser ฉันยังไม่ได้เหินอะไรเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่มีเวลาให้เล่นเลยเนี่ย
เว้ยเลย ไปได้สิ
ไอ้ฉันเอาเงินแดงไว้ให้แกเลยไหมหรือไง
<laughs>
<laughs> เอา
อาจจะแน่
หรือว่ายังไง
อาจจะแน่จะได้แน่
ได้ได้ได้ แต่ระวังรถสะบัดก็พอแล้ว เราเราแก่เนี่ย สวยสวยสวย
ให้มันตามมา แม่งมาถึงก็ยิงกูเลย
ยิงห่างแล้วมันมาตามทันเดียว มันยังเห็นเราอยู่นะ โอ้โห เมื่อกี้ยังไล่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยโถ่เอ้ยเขายิงแล้ว แกถนัดเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าเนี่ยเลี้ยวขวาไม่ได้จะรอดนะ
จับได้แน่นจับได้แน่น
โอเคได้เลย กำลังตามมาเนี่ย แกต้องเลี้ยวซ้ายว่ะเลี้ยวขวาไม่ได้
จับได้แน่นจับได้แน่น ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่
แกต้องเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวขวามันหลุด
อืมฉันเลี้ยวซ้ายนี้
กัดไม่ปล่อยเลย อือเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเนี่ย ข้างแล้วเนี่ย เอาเลยเว้ยเฮ้ย
จับได้แน่น
นั่นอยู่แล้วเนี่ยรัดเข็มขัดตลอดเลยเดี๋ยวฉันเอากระแดงให้แกเลยดีกว่านะ เฮ้ยเอาวะ เอา
จับได้แน่นไอ้เหี้ย
ถอดเปลือกแล้วถอดเปลือกแล้ว ถอดเปลือกแล้วรอดแล้วเฮ้ยรอดแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเค โอเควู้รอดเว้ย โอ้ สุดยอดเลย โอ้ไม่น่าเหลือเป็นสภาพรถแค่ โอ้
ไอ้เหี้ยรถเละเลยสัส
สุดยอดโอเคโอ้รอด โอ้ โอเคเอาจอดตรงนี้ไหม ว่านะ
แล้วเราแม่งโคตรยับเลยว่ะ
เออ อาแต่แถวที่จอดเออ โอเคโอ้สุดยอดเลยว่ะ ยอดเลยเพื่อนรัก เออ
แม่งจู่ๆแม่งยิงฉันก็เลยจัดให้ถ้าไม่ตายฉัน
<laughs> ให้ตายซิ เดี๋ยวฉันเอาให้แล้ว ตำรวจลงจุดฟอกเงินแดงด้วยเหรอเนี่ย
ลงดิ ผิดกฎหมายเว้ย
แกเคยโดนเหรออ๋อ แสดงว่าลงอะไรที่เป็น
อะไรที่ผิดกฎหมายตำรวจจับมึงหมดอะ
อ๋อลงทุกจุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มึงโดดข้ามมาสิ
มันมันเหลือเศษอยู่ ร้อยหนึ่งนะอะโถเอ้ย
ใช่ใช่เสร็จไม่ได้เสร็จไม่ได้ ถือกีตาร์ขึ้นมาก่อนมึงอะ
เฮ้ย
เอาอ๋อกีตาร์เลยเนี่ย
ใช่
อาเจียนโชว์หน่อยอาเจียนโชว์หน่อยอาเจียน
เอามือไปด้วย เอฟ สาม อะพวก
หรือเอาเพลงอ้วไปร้องทำไมอ่ะ
นั่นแหละอาเจียนใช่อาเจียนใช่เอาเลย
อันนี้เหรอ เอาอันนี้นะ ได้ยินเสียงชัดไหม เอาเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะ
ครับ
นายโชว์พลังแฝงที่อยู่ในตัวนายออกมาพวก เหมือนหมัดเยาวชนของนาย
เฮ้ยเพราะจังเลยอ่ะ
ยัง
เฮ้ย เขาชอบมากเลยอ่ะแหลม
ใช่ เพื่อนฉันตั้งแต่สมัยเด็กๆอะนะ เฮ้ยเพลงนี้มันเป็นเพลงหากินมึงเลยดีกว่าเฮ้เฮ้เฮ้ ที่มึงร้องเพลงจีบอาจารย์ตอนมึงอยู่ปหกอ่ะ
เงียบเงียบ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
โอ้ไปรักษาก่อนนะเดี๋ยว
ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งเพื่อพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
เอามาโชว์ด้วย
หากความรักเกิดในความฝันเราจบมิตรโดยไม่รู้จักกัน
เพลงอะไรวะนะ
ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน
เร็ว ไอ
ดังที่ฉันไม่เคยต้องการก็อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรส
ปากใกล้ๆหน่อยเพื่อน
เร็วอยู่ไหนอ่ะ
โดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์
เปลี่ยนให้ผมหน่อยนะพวก
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักกัน
โยพวก
โย่พวก
ไม่ถ่ายพวก
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน
ฉันไม่ถ่าย
บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากได้มีโอกาสสักคนจะร่ายรนกับสายน้ำจันทร์
มาวันแรกนายก็สร้างชื่อเลยวะ
หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งเพื่อพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์เลขสามร้อยครับผม
อย่าลืมให้ทิปเพื่อนผมด้วยนะครับผม
หากความรักเกิดใน
อ๋อ
เราดอน
ความฝัน
ชุดแดงเนี่ยเหรอ
สองดอนก็ยังดีเด้อ
เราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
อย่า โอ้โห แกงชุดแดง
ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน
กินข้าวแป๊บนึง
ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
สามสี่แปด
ก็อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักกัน
เพลงต่อไปดึงดันนะ ขอผมเลย
ดึงดันเลยเนี่ย
มีเช็ดชู่ไหม
ไป
ถ้าทูเหรอ
ไม่ไม่เช็ดรักแร้เปียก
โถโถ
สิพวก
เอาเพลงนี้
เออ
ตัวร้ายที่รักเธอ ไม่ได้เคยเล่นเลยเห็นไหมเห็นว่าพ่อดี
เออพอพอ
ยัง
กูชอบว่ะกูชอบเองว่ะชอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟาร์มแหวนนะพรุ่งนี้ฟาร์มแหวน
เอาฟาร์มแหวน ชิบหาย
ชอบ
ทำแหวนเลยเหรอวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอโซโล่ให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็น
เอ้ยกีตาร์โซโล่กีตาร์โซโล่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมึงเสีย
เชื่อคูเลเล่ครับ
เออ
เฮ้ เฮ้
ทำดีกับเธอเท่าไร เธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแล ไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะสนใจ ไม่เคยที่จะสงสาร
สุดยอดสุดยอด
ไม่เคยที่เห็นใจ ก็เรามันเป็นตัวร้าย ที่ไม่มีใครเขาอยากจำ ก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้าย
เอฟเฟกต์ซื้อมาเท่าไหร่
พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ ที่แพ้พระรามทุกทีให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครพบ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ อย่า ทิ้งไว้
ใช่ไหมดูดี
รักเธอ สุดท้าย ก็เป็น อย่างนี้ สักกี่ที ก็แพ้เรื่อยมา สุดท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตา ความที่เฉยชา และความเสียใจ ไอ้แหลมโซโล่
แนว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 
กูจะรักใครกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
เหตุใด
เหตุใดเล่า ไงต่อวะ
ก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี ดังทศกัณฐ์ ที่แพ้พระรามทุกที ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ หันมาเจอเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ อยากให้รู้ไว้ ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ เกิดมาชาติใดขอเพียงสักครั้งได้คู่กับเธอ ได้ไหมเล่าเออ ให้เธอหันมาสนใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับขอบคุณครับ
ชอบมากเลยฮะ
พอแล้ว
เอ้ยชอบชอบชอบ
เออพักผ่อนพักผ่อน
ชอบชอบ
โอเคเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะฉันต้องไปก่อนนะ
เออ โอเค ไว้เจอกันเออฉันก็ต้องไปก่อนแล้วกันไว้เจอ
เจอกัน
แล้วแล้วแล้ว
กันพรุ่งนี้
สมพงษ์เจอกันคุณผู้หญิง
แล้วมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนแล้วมานี่
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับคุณคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
เขาชื่อซัมเมอร์ครับ
อ๋อชื่อซัมเมอร์เลยฉันชื่ออาเจียนนะครับ
เขาฮะ
ชื่ออาเจียนครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับเจอทักทายได้เลยนะครับผมแต่อย่ายืมตังค์นะครับตังค์ไม่ค่อยมี
ค่ะ <laughs> ค่ะโชคดีค่ะ
ดีดี ดีที่รู้จักนะครับซัมเมอร์ครับ
ครับ